คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสล็อต PG นะ อียิปต์บุ๊คนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันเลยนะทุกคน เข้ามาในเกมแล้วเกมนี้นะ พิเศษตรงที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะดู bet กันหน่อยนะ ไม่ได้นะต้องปรับไป bet ละ40นะ ถึงจะซื้อฟีเจอร์ได้ เปิดเทอร์โบด้วยนะทุกคน ซื้อฟีเจอร์ไปเลยดีกว่า ซื้อฟีเจอร์ 3,000 บาทจัดไปนะทุกคน เข้ามาเลือกโบนัสนะ มีให้เลือกหลายมากเลย เราจะเลือกที่ตัวเลือกลึกลับดีกว่าทุกคน เอาแบบให้มันสุ่มให้เราแบบลึกลับเลย ไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกัน สุ่มให้เราเลย หมุนฟรี หมุนฟรีได้15ตัวคูณได้ ตัวคูณได้คูณ5นะ15หมุนฟรีกับคูณ5ก็ได้อยู่นะ โอเคจัดไปเลยค่ะทุกคน เปิดแรกมาเลยนะ720ตอนนี้ตัวคูณข้างล่างคูณ8แล้วนะ แสดงว่าไอ้คูณ5ก็คือมันสตาร์ทที่คูณ5นะ ตัวคูณก็คือเพิ่มเรื่อยๆแล้วตอนนี้เพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง GOTJI Channel ให้เรากันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะลงนะ มาตอนนี้เข้ามาดูเกมของเราต่อ โอ้ย1,040แสดงว่าตัวเมื่อกี้จ่ายแพงนะทุกคนเงาหลายทีแล้ว หมุนมาหลายทีเริ่มเงียบ เอาได้อยู่นะ พอบอกเงียบปุ๊บได้เลย ได้มาเลย เข้าก้อนโตนะ ตัวคูณของเราตอนนี้ข้างล่างนี่คูณ17นะ เดี๋ยวเรามาดูรวมสรุปรางวัลกันนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน มันอันนี้ได้เท่าไหร่ 4,072 บาท มาโอเค เหลืออีกหมุนหนึ่ง หมุนนี้เกลือไปนะ เรียบร้อยค่ะ 15 การหมุนฟรีของเรา 6,700 ได้กำไรมา 3,700 นะ ก็โอเคอยู่นะ พอซื้อฟีเจอร์ไป 3,000 กำไรก็โอเคได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลองหมุนปั่นเองกันบ้างดีกว่า ซื้อฟีเจอร์ไปแล้วก็ลองปั่นเองดูมั่งดีกว่า เกมนี้คือคิดว่าเอาเรื่องอยู่นะ เกมอียิปต์บุ๊คเนี้ย คือฟีเจอร์ในเกมมันอะหลายๆเกมก็ แจกแตกดีอยู่ โหยแป๊บเดียว เดี๋ยว scatter เข้าแล้วอะ เข้าไวมากเลย เพิ่งจะเริ่มปั่นเองเข้าไวมาก เลือกตัวเดิมเลยแล้วกันนะ ตัวเลือกลึกลับเหมือนเดิมเลย เอาเหมือนรอบแรกเลย แต่รอบนี้เราได้หมุนฟรี5ตัวคูณเท่าไหร่อะตัวคูณ10 5หมุนฟรีกับ10ตัวคูณนะทุกคนจัดไปเลยดีกว่า ไม่รอช้ามา เดี๋ยวมาดูดินะ ว่าซื้อฟีเจอร์กับปั่นเองอะไรมันจะโอเคกว่ากัน ตอนนี้คูณ14แล้ว เอาเรื่องอยู่นะ หมุนฟรี5ครั้งเอง ก้อนโต อยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ 5,600 5,600 เรียบร้อย สรุปรางวัลรวมของเรานะ 5 หมุนฟรี ปั่นเองรอบนี้ได้ 5,644 ก็ไล่ๆกับรอบแรกอะไรทุกคน ก็โอเคอยู่นะ กับเกมนี้สล็อต PG Egypt Book นะคะ ฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย